สวัสดีครับ ผมหมวด KTM นะครับ จากช่องมิตซูไทยแลนด์ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไข่มอเตอร์เซล สาขาบางนาตราดกม 13 ครับ วันนี้ผมจะพาผู้ชมทุกท่านมาชมชุดแต่งแล้วก็โปรโมชั่นกับรุ่นรถยนต์มิตซูบิชิ แอจทราจ GLX Auto นะครับ คันด้านหน้าของเราสีขาวนี่เลย คันนี้เลยนะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 529,000 บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวมุก คันด้านหน้าที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ เพิ่ม 7,000 บาท เป็นราคา 536,000 บาท พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งครบคัน แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็ประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า คันนี้ โปรโมชั่นที่ผมพูดไปเมื่อข้างต้นได้อุปกรณ์ตกแต่งของแถมอะไรบ้าง ไปดูกันครับ เรามาพูดถึงตำแหน่งด้านหน้าก่อนเลยนะครับ สังเกตที่กระจังหน้า ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย กระจังหน้าตรงนี้นะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมพร้อมกับสีดำแต่ผมทำการ wrap นะครับ ตัวโครเมียมเนี่ยตรงเนี้ยให้เป็นสีแดง 2 ขีดแบบนี้นะครับ ให้เหมือนกับตัวท็อป แล้วก็ด้านล่างนะครับ ผมใส่สเกิร์ตตัว Sport X แบบนี้ นี่ครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้า ด้านหน้าในรุ่นของตัวเริ่มต้นนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ไฟหน้ายังเป็นแบบ multi reflector อยู่นะครับ เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะครับ แบบนี้ นี่ด้านหน้าประมาณนี้เลยที่ผมตกแต่งให้ มันก็จะดูสวยแล้วก็ดูดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านข้างรถนะฮะ ข้างรถมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อ จากล้อกระทะขอบ 14 เป็นล้อ Emotion R นะครับ 7 ก้านแบบนี้ สวยเลย ดูดีขึ้นเลยนะครับ เป็นแม็กขอบ 15 นะครับ แล้วก็ใส่ตัวครอบเบรกเป็นแบบแมมโบสีแดง แล้วก็มีตัวน็อต ยึดล้อเนี่ยเป็นสีแดงเนี่ยเพื่อให้มันตัดกับตัวสเกิร์ตด้านข้างสีแดงนั่นเอง นี่แบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวล้อเดี๋ยวเรามาดูด้านอื่นกันต่อ ด้านบน มีการติดเสาอากาศแบบครีบฉลาม นี่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ที่ผมเลือกสีดำติดให้ลูกค้าเพราะว่ารถมันจะดูสปอร์ตและดูเท่มากขึ้นนะครับ ถ้าติดสีขาวเนี่ยมันจะดูจืดไป แล้วก็ตัวกันสาดเราติดให้นะครับ นี่ตัวกันสาดแบบนี้เราติดให้ แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มผม ติดเป็นฟิล์มของ Ultimate นะครับ รับประกันตัวฟิล์มให้ 10 ปี เนื้อฟิล์มเป็นเซรามิกนาโนนะฮะ 60 รอบคัน สวยเลยดูครับ ด้านข้าง ดูเป็นรถสปอร์ตเลยนะครับนี่ฮะ ใส่สเกิร์ตแล้วดูดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราใส่สปอยเลอร์แบบ ducktail แบบชิ้นเล็กนะครับ แล้วก็ด้านล่าง เราใส่สเกิร์ตหลัง Sport X เป็นแบบท่อคู่นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เราติดตัว เซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ 2 จุดนะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวกล้อง นี่ครับ มีกล้องหลังให้ เราติดเพิ่มนะครับ ติดกล้องหลังไปสะท้อนที่หน้าจอทัชสกรีนด้านหน้าเลยนะครับ มาดูด้านข้างในส่วนของตัวด้านขวากันบ้างนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าผมตกแต่งอะไรไปบ้างไปกันครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ เรามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัว เบาะนะครับ จากเดิมๆเป็นเบาะผ้าเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะฮะแล้วก็เย็บตะเข็บได้เป็นสีเทาแบบนี้เลย นี่ครับ โคตรสวยแล้วก็ เดชบอร์ดด้านหน้า นี่ครับเดชบอร์ดด้านหน้า ดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะครับ ขนาดนี้คือตัวเริ่มต้นนะ ราคา 500,000 หน่อยๆเองพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วย แล้วก็ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับ สามารถ ดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย แล้วก็มีระบบ Auto Stop นะฮะ นี่ครับ แอตทราตัวเริ่มต้นนะ ที่สุดเลย ต้องบอกเลยว่าที่สุดของที่สุดนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับโปรโมชั่นแต่งเต็มในรุ่น แอตทราตัวออโต้เริ่มต้นนะครับ สุดยอดเลย ถ้าใครสนใจที่จะออกรถดาวน์ต่ำนะครับ ใช้เงินออกรถ 20,000 นิดๆ กับโปรโมชั่นแต่งเต็มแบบนี้ ลูกค้าสามารถ add ลิงก์ไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าผมแถมอะไรบ้าง เดี๋ยวผมสรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ โปรนี้นะครับ เราแต่งให้รอบคันเลยสเกิร์ตล้อแม็กเบาะหนังนะครับ เสาอากาศครีบฉลามมีกล้องหลังให้กระจังหน้าทำใหม่ให้นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษฟรีค่าจดทะเบียนให้ด้วยนะครับ ประกันภัยชั้น 1ได้อยู่แล้วพรบได้อยู่แล้วนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยแล้วก็ แปลงโฉมให้แบบนี้เลยนะครับให้เหมือนตัวท็อปเลยอ่ะประมาณนี้ใช้เงินออกรถไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ ลูกค้า จะส่งเดือนละ 7,084 งวดนะครับ พร้อมกับ ได้รถโคตรสวยไปแบบนี้เลย โอเค ถ้าท่านใดที่กำลัง จะตัดสินใจซื้อรถอีโคคาร์นะครับ ไว้เป็นรถที่ ขับไปเที่ยวนะครับ ใช้งานในเมืองแบบประหยัดน้ำมันนะครับ ก็แนะนำรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะฮะ วันนี้นะครับผมก็ขอตัวจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิป แล้วก็เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ จากช่องมิตซูไทยแลนด์นั่นเอง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ